สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาคิวเทครับเราไปทำคอนเทนต์
ครับผม ครับ
ซื้อโทรทงโทรทัศน์ให้น้องเรารู้เรื่องราวของน้องยังไงบ้างครับ
อ่าจริงๆก็ ก่อนจะมีข่าวเนาะก็มี
อืม
ผมเจอเขาที่ร้านหมูกระทะ ไปกินหมูกระทะด้วยกันแต่ว่า
ก็คือไปถ่าย YouTube ด้วยกันอย่างเงี้ยใช่ปะหรือว่า
ตอนละตอนนั้นเหมือนเพื่อนๆยูทูบเบอร์นัดกันไปกินครับแล้วเขาก็เหมือนบ่นให้ฟังเนี่ยแหละว่าแบบ
อืม
เอ้ยทีวีหายที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ซึ่งผมก็ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าผม ผมรู้สึกเห็นใจใช่รู้สึกว่าสงสารที่แบบว่าเฮ้ยทำไมแบบ
เออ
มันมันไม่มีทีวีเลยอ่ะแบบทุกวันที่กลับมาต้องเจอสภาพที่กำแพงมันว่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมมองว่า
เออ
อ่ะถ้างั้น อ่ะ กูแก้ให้มึงละกันง่ายๆดีแค่ซื้อทีวีใหม่แล้วก็
เออ
ก็แค่ไม่ต้องนึกถึงละเรื่องนี้ก็เลย วันต่อมาก็นัดไปถ่ายครับผมแล้วก็ตั้งใจซื้อทีวีให้ครับ
เออแต่ครั้งแรกเราคุยกันไม่ได้คือเราตั้งใจจะซื้อแต่ไม่ได้ทำเพื่อคอนเทนต์อะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ตอนแรกไม่ได้ไม่ได้คิดครับแต่ว่าอ่าเหมือนตอนเช้าผมก็ไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ย ไหนๆเราก็แปลซื้อซื้อรองเท้าซื้อเสื้อผ้าให้แล้วไหนๆก็อ่ะมาเวนี้ละอ่ะ <laughs> ซื้อ
ก็เลยเปย์โทรทัศน์ไปอีกหนึ่ง
ซื้อทีวีให้เลยก็เลยไป ใช่ใช่ครับแล้วผมก็มองว่าเอ้ยแบบทำถูกแล้วอ่ะที่ทำอ่ะเออแบบเขาเห็นเบสแบบดีใจมากเลยหลังจากที่ได้ทีวีไปอ่ะ
อืม อืมเรารู้สึกไหมว่าหลายๆคนก็ชื่นชมว่าเราเป็นสายเปย์
เอาผมก็ตกใจเพราะว่าไม่คิดว่าแบบหลายคนจะให้กำลังใจเบสเยอะขนาดเนี้ยแล้วผมก็รู้สึกขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเบสครับผมขอบคุณมากเลยครับ
แล้วตัวเราอะครับเคยรู้เรื่องราวก่อนหน้านี้ชีวิตความรักของเพื่อนมาไหม
ครับ อ่ารู้ครับแต่ว่าผมไม่รู้ทั้งหมดดีกว่าเพราะว่าจริงๆเบสเป็นคนที่อย่างที่บอกในคลิปอะเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่าเรื่อง
เออ
negative ให้คนอื่นฟังเพราะว่าเขากลัวคนอื่นจะเครียดตามอะครับเขาไปเจอใครเขาก็จะพยายามยิ้มพยายามแบบมีความสุขไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ก็พอรู้บ้างนิดหน่อยครับผมแต่เรื่องทีวีก็รู้ไม่นานมาก่อนครับใช่ครับ
อืม เออแล้วพี่วีก็เพิ่งมารู้ตอนไม่ที่เป็นข่าวอย่างงี้ปะ
อ่าไม่ใช่ครับอ่าเบสมาเล่าให้ฟังเนี่ยแหละก่อน
ให้มามาเล่าให้ฟังก่อนเป็น
ใช่ใช่ครับแบบเล่าให้ฟังว่าเอ้ย ดูกำแพงบ้านเราเสียอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราลำบากใจไหมครับเพราะว่าเราก็สนิทกับเบสมาก่อนแล้วก็เราก็มีความรู้จักกับ
อ่า
แฟนอดีตของน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ลำบากใจไหมก็ไม่ได้รู้สึกลำบากใจนะแต่ว่าอ่า ก็ไม่อยากให้แบบทะเลาะกันดีกว่าคือผมแค่หวังอย่างเดียวเลยไม่อยากให้ทะเลาะกันไม่อยากให้แบบว่าอ่า มีเรื่องราวอะไรที่มันตามมาอะไรอย่างเงี้ยเอออยากให้เคลียร์กันจบก็เคลียร์กันจบครับผมใช่ครับ
แล้วเพื่อนเราตอนนี้เขาได้มาเล่าอะไรให้ฟังไหมครับว่าสภาพจิตใจตอนนี้เขาโอเคขึ้นไหมหรือ move on ได้หรือยังอะไรอ่ะ
ล่าสุดมาก็เขาบอก happy นะทุกวันนี้เขาบอกว่าได้
อืม
ได้ทำอะไรที่เขาไม่เคยทำมาก่อนแบบว่าได้ไปเจอเพื่อนได้ไปได้ลองใส่ชุดว่ายน้ำบ้างในต่างๆนานาครับเขาก็บอกว่า
เออ
เออ happy ดีครับทุกวันนี้ครับผม
เออแต่หลายคนพอเห็นว่าอ่ะพี่แดน
เออ
แต่หลายคนพอ
หลายคนแบบจับจับจิ้นเหมือนว่าเออจับ
จับจีนเพราะว่าเราแบบ
อ่าครับ
ดูแลเขานู่นนี่เขาก็เลยเชียร์ให้เป็นแฟนกันเอออัน
อะไรอย่างเงี้ยเออเชียร์ให้เป็นแฟนกัน
อ๋อ
นี้ยังไงครับคิวเทน
ครับผม อ่าจริง
ไอ้ยคิวเท
คิวเท
ๆจริงๆ ก็ไม่ไม่ได้จีบกันครับผมก็เป็นเพื่อนเหมือนเดิมครับสถานะก็ไม่ได้เปลี่ยนไปครับผมก็เหมือนเดิมทุกอย่างครับ
แรงยุไม่มีผลใช่ไหมครับ
เออลุ้นลุ้นขึ้นอะไรอย่างงี้ไหมยุขึ้นแรงยุของแฟนคลับหรือการลุ้นมันจะขึ้นไหม
ไอ้นะครับ อ่า
แรงเชียร์แรง
คิวเทเออแรง
จริงๆ
เชียร์
เชียร์
ในคอมเมนต์อะไรอย่างเนี้ย ผมเห็นบ่อยมากเลยช่วงนี้ที่แบบว่าอ่าคุณเบสอะไรต่างๆนานาอาจจะเป็นเพราะผมโสดด้วยแล้ว
เออ เพราะเราโสดด้วยหรือเปล่า
เออพอเรา
ผมก็
เออ
โสด
หลังๆไม่ได้ถ่ายกับสาวๆอะไรอย่างเนี้ยครับก็มีแค่เบสที่มาถ่ายด้วยกันอะไรอย่างเนี้ยแต่ว่าคอนเทนต์ก็จะเป็น
เออ
way แบบคอนเทนต์เพื่อน ที่แบบว่าอ่าแต่เป็นเพื่อนผู้หญิงที่แบบมีความ
อืม เออ
กวนๆกันเล่นแบบ เล่นแบบเพื่อนสนิทอะไรอย่างเนี้ยใช่ผมก็เลยมองว่าเออหลายคนก็ จิ้นแล้วก็หลายคนก็เชียร์ครับผมแต่ว่าตอนนี้สถานะก็เป็นเพื่อนเหมือนเดิมครับใช่ครับ
อืม แล้วเขาเขามีความตรงสเปคเราไหมเพื่อนคนเนี้ย
สเปคเราไหม
เขามีความตรงสเปคจริงๆก็อ่าผมเคยบอกในสัมภาษณ์หลายสัมภาษณ์แหละผมบอกว่าผมชอบคน
อืม
positive อะไรอย่างเนี้ย แล้วคนก็คอมเมนต์ว่านี่ไงเบสใหญ่ positive แต่
เออ
เออ
แต่ผมเองก็จริงๆคือมันมีหลายเรื่องครับแต่ถ้าเป็นเพื่อนก็คือผมมองว่ายังเป็นมองเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็
เออต่อไปก็
ยังไม่ได้แบบโฟกัสเรื่อง
เออ
แฟนอะไรขนาดนั้นครับผมเพราะว่า ตอนนี้ชีวิตผมก็เหมือน ทุกอย่างมันค่อยๆลงตัวครับใช่แล้วเหมือนผมก็มีงานหลายอย่างที่ต้องทำในณตอนนี้ครับผม
อืมก็คือเดี๋ยวก็ต้องลุ้นกันต่อไป
ก็
แล้วแต่อนาคต
ให้ลุ้นไหมให้
อ่า
หรือว่าลุ้นไหมเออให้ลุ้นไหมอนาคต
ลุ้นไหม
ไอ้ลุ้นไหมไอ้ไอ้ไอ้ถามน้องเบสดีกว่าครับ
อะไรอย่างเงี้ยคิวเท
เออ
<laughs> ว่าว่าเขาโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เคยมีจีบกันเล่นๆไหมทำคอนเทนต์
โอ้ยไม่มีครับไม่มีไม่มีจีบกันเล่นๆมันไม่มีครับไม่มีเลย
หรอไม่มีเลย โอเค ได้ครับขอบคุณคร
โอเคขอบคุณคิวเท
คัรับผมขอบคุณ
บ
ครับขอบคุณ
ทุกคนนะครับขอบคุณครับ